สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีสิงห์การทำนายดวงในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงในช่วงของครึ่งเดือนแรกเดือนกุมภาพันธ์โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หากพูดถึงเดือนกุมภาพันธ์นั้นถือว่าเป็นเดือนที่มีความพิเศษมากๆเพราะว่าเดือนอื่นๆเขานั้นจะมี สามสิบ วันบ้าง สามสิบเอ็ด วันบ้างแต่ว่าเดือนกุมภาพันธ์นั้นบางปีก็มี ยี่สิบแปด วันบางปีก็มี ยี่สิบเก้า วันแต่สำหรับปีนี้มี ยี่สิบแปด วันนะครับแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์นั้นเขาก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเดือนแห่งความรักด้วยนั่นเองฉะนั้นในช่วงเดือนนี้คนที่มีความรักคนที่กำลังตกหลุมรักนี่นะครับเขาก็จะมีการที่จะมอบความสุขให้แก่กันมอบของขวัญมอบดอกมงดอกไม้ให้แก่กันนั่นเองนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center กันเลยนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Judgment ถ้าว่าตัวท่านเองดูตามรูปนี่นะครับด้านบนนั้นเป็นรูปของเทวดากำลังเป่าแตรด้านล่างนั้นเป็นรูปของคนที่กำลังยืนขึ้นจากโลงศพเหมือนกับชีวิตเหมือนตายและฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ฉะนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจะดีขึ้นนั่นเองนะครับเช่นบางท่านนั้นเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานเปลี่ยนแปลงด้านของตำแหน่งหน้าที่การงานบางท่านนั้นเปลี่ยนแปลงสถานะความเป็นอยู่เปลี่ยนแปลงสถานะทางด้านของการเงินการทองที่มันติดขัดในลักษณะแบบนี้ก็ได้หรือบางท่านนี่นะครับที่เป็นโสดก็จะเปลี่ยนแปลงสถานะตัวเองก็คือว่าต่อไปนี้จะไม่โสดแล้วนะมีคนรักมีคู่แล้วนะส่วนบางท่านนะครับผมที่คบกันจากสถานะเป็นแฟนต่อไปนี้ก็จะมีการแต่งงานกันก็หมายความว่าจะเปลี่ยนสถานะจากการเป็นแฟนเป็นสามีภรรยาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้คือความเปลี่ยนแปลงของไพ่ Justice ไพ่ Justice นั้นมันยังหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้บางทีมันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเร่งด่วนปุ๊บปั๊บนะครับผมไม่สามารถคาดการณ์ได้หรือบางทีการคาดการณ์ของท่านนั้นมันมีโอกาสที่จะผิดได้นั่นเองเช่นถ้าตัวท่านเองคาดการณ์ว่ามันจะเกิดสิ่งนั้นแต่มันจะไม่เกิดแต่มันจะไปเกิดอีกสิ่งหนึ่งที่ตัวท่านเองนั้นคาดไม่ถึงเลยว่ามันจะเกิดขึ้นได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นไพ่ Judgment คือการเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจะดีขึ้นเหมือนชีวิตมันตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ชาวราศีสิงห์ครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงต้นปีอยู่นะครับเพิ่งเปลี่ยนศักราชใหม่แน่นอนนะครับดวงชะตาของคนเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันฉะนั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองอยากจะดูดวงส่วนตัวอยากจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอยากจะรู้ว่าดวงชะตาของท่านในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จะเป็นอย่างไร รีบติดต่อเข้ามาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวผมอาจารย์นุนี่นะฮะดูดวงชะตาด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีมา ยี่สิบ กว่าปี แล้วก็ได้มีโอกาสดูดวงชะตาให้กับผู้คนมาหลายพันคน เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาอย่างยาวนาน จึงมีความเข้าใจในศาสตร์นี้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้รีบติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างนะครับผมนี่คือตำแหน่งที่สี่ นี่คือไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่หนึ่งไม้เท้านั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซี ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะโดดเด่นนะ ในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์ บางท่านนั้นจะมีโอกาสได้ทำธุรกิจของตัวเอง บางท่านนั้นมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่ง ปรับขั้นปรับเงินเดือนใหม่ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนดี ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆ จริงๆแล้วคนที่ได้ไพ่ใบนี้เป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลมนั่นเองนะครับ เป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็ก แต่บางท่านนั้นอาจจะไม่ได้เรียนดีเรียนเก่งขนาดนั้น แต่ว่าเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็ว ถ้าเป็นเรื่องของการแข่งขันสำหรับไพ่หนึ่งไม้เท้านี่ก็หมายความว่าถ้ามีการสอบแข่งขัน ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับชัยชนะ เช่นสอบแข่งขันเพื่อเรียนต่อ หรือไม่ก็คือสอบโควต้งโควต้าอะไรต่างๆ พวกนี้ถ้ามีไพ่ใบนี้ ถือว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับชัยชนะนั่นเองนะครับ ชาวราศีสิงห์ครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนะครับผมนี่คือไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้า ผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นทั้งชายและหญิงเลยนะครับ เป็นนักพูดเจรจา และที่สำคัญก็คือว่าถ้ามีไพ่ใบนี้ดวงการงานของท่านนั้นจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนมากๆนั่นเองนะครับ เช่นต้องไปพบปะกับคนจำนวนมากๆ หรือว่าหน้าที่ของท่านนั้นจะต้องมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ไพ่ Queen of Wands ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านนั้นชีพจรลงเท้า คือไม่ได้อยู่นิ่งหรอก ไปนู่นไปนี่โดยตลอดนั่นเอง หรือว่าถ้าอยู่กับที่ก็ต้องมีการติดต่อสื่อสารกับคนนั้นแผนกนั้นแผนกนี้อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ฉะนั้นจะยุ่งซะหน่อยนะฮะ ชาวราศีสิงห์ถ้ามีไพ่ใบนี้ แต่ดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาจะประสบความสำเร็จ คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็หมายความว่าจะมีลูกค้ามาอุดหนุนมากขึ้น ตัวท่านเองนั้นก็จะได้มีโอกาสเจอเจอผู้คนมากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัยอย่างนี้เป็นต้น หรือไม่ก็คือคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขาย ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้ไปพบปะกับลูกค้าหลายที่หลายแห่ง แล้วจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิ ไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้ชายก็ว่าได้ ถ้ามีไพ่ใบนี้ ชาวราศีสิงห์นะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้ท่านใดที่เป็นนักการเมืองเนาะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี่นะครับ ต้นเดือนเขาจะมีการเลือกตั้ง ผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะครับผมถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นผู้รับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่ตัวท่านเองนั้นจะได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนั่นเองท่านใดที่ทำงานรับราชการถ้ามีไพ่ใบนี้จะได้เป็นใหญ่เป็นโตผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีมีโอกาสที่จะได้เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มีคนนับหน้าถือตานั่นเองนะครับ คนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาถ้ามีไพ่ใบนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นผู้บริหารระดับสูงตั้งแต่ผู้จัดการผู้อำนวยการหรือแม้กระทั่งผู้บริหารระดับสูงมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับถือว่าดีมากๆหรือว่าชาวราศีสิงห์ท่านใดจะไปทำธุรกิจกิจการของตัวเองเจ้าของกิจการต้องได้ไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับถือว่าดีมากๆเลยและนอกจากนั้นผู้ที่เกิดราศีสิงห์จะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติต่างภาษาบางท่านนั้นจะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติบางท่านจะได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปดูงานเพื่อไปศึกษาต่อเพื่อไปทำงานหรือแม้กระทั่งการไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศนั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ส่วนไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่ใบนี้ก็ด้วยเช่นกันท่านใดที่จะไปศึกษาต่อถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะสอบได้จะสอบผ่านแม้กระทั่งคนที่จบปริญญาตรีแล้วอยากจะไปศึกษาต่อปริญญาโทต้องได้ไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับผมจะมีโอกาสสอบได้แล้วก็ท่านใดที่ขอทุนการศึกษาก็มีโอกาสที่จะได้รับทุนนั่นเองถ้ามีไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีไพ่ใบนี้มันยังตีความหมายได้ว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะได้ทำบุญคือทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านได้ร่วมงานบุญงานบวชงานมงคลอะไรสักอย่างหนึ่งแบบนี้ก็ได้ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับบางท่านนั้นจะสนใจเกี่ยวกับทางด้านของศาสนาสนใจในการทำสมาธิปฏิบัติธรรมไปนุ่งขาวห่มขาวหรือว่าในช่วงนี้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระหมั่นทำบุญใส่บาตรอย่างนี้เป็นต้นเป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญไพ่ใบนี้นั้นจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ทำงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับจะดีเช่นพวกเจวเวลรี่เพชรพลอยพวกร้านทองขายสร้อยขายแหวนขายกำไรเพราะว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนั้นเขาจะซื้อไปให้กับคนรักของเขาหรือว่าจะซื้อไปเป็นของมั่นเป็นของแต่งอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับแล้วก็เครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบอะไรต่างๆก็จะขายดีถ้ามีไพ่ใบนี้ไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญยังตีความหมายได้ว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโอกาสได้ของฝากของขวัญของมีค่าแก้วแหวนเงินทองอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ ประการสำคัญสำหรับไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญก็คือว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่อันดับหนึ่งเลยนะครับของไพ่ของคนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ต้องได้ไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญยิ่งมาอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญก็คือตำแหน่งไพ่บทสรุปนั้นบอกเลยเลยว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะมีโชคมีลาภมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทรัพย์ก้อนโตเข้ามาถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของท่านเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเร่งด่วนก็คือการเปลี่ยนแปลงสถานะความเป็นอยู่ก็ได้นะครับชาวราศีสิงห์ครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญไพ่ใบนี้หมายถึงบุตรบริวารจะนำโชคมาให้บุตรบริวารในที่นี้อาจจะหมายถึงลูกน้องลูกจ้างทีมงานก็หมายความว่าจะได้ลูกน้องลูกจ้างทีมงานคนเก่งคนที่มีความสามารถคนที่มีความรับผิดชอบถ้าหากว่าเป็นลูกๆก็หมายความว่าลูกๆของท่านนั้นจะนำเรื่องที่น่าปลาบปลื้มใจมาให้กับพ่อแม่ให้พ่อแม่นั้นมีหน้ามีตาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองเช่นลูกนั้นจะไปสอบเข้ายังสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงหรือว่าสถาบันการศึกษาที่ครอบครัวนั้นมุ่งหวังเอาไว้ได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่ Queen of Cup หรือว่าไพ่ราชินีถือถ้วยไพ่ใบนี้นั้นมันจะเหมาะกับการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำหรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพข้อกฎหมายเรื่องของธุรกิจอะไรประมาณนี้ก็ได้หรือแม้กระทั่งตัวท่านเองนี่นะครับชาวราศีสิงห์จะมีคนมาขอคำแนะนำมาขอคำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานเรื่องอะไรก็ตามแต่เช่นญาติพี่น้องคนใกล้ตัวเวลาเขามีปัญหาเขาจะมาปรึกษาท่านเพราะอะไรครับเพราะว่าชาวราศีสิงห์นั้นเป็นคนที่วางตัวดีเป็นคนที่พูดจาดีอย่างนี้เป็นต้นไพ่ใบนี้มันยังหมายถึงว่าชาวราศีสิงห์บางท่านนั้นจะได้ทำงานอยู่ที่บ้านเช่นเป็นแม่บ้านหรือว่าลงทุนอยู่ที่บ้านค้าขายอยู่ที่บ้านแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีสิงห์กันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ เริ่มจากไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนั่นก็คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายถึงบุตรบริวารจะนำโชคมาให้ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ต้องการอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเดินผ่านแผงลอตเตอรี่ให้ลูกให้หลานนะครับเป็นคนสุ่มเลือกให้ให้คนอายุน้อยกว่าให้ลูกน้องทีมงานเป็นคนที่สุ่มเลือกให้อย่างนี้เป็นต้นส่วนบางท่านนี่นะครับจะเสี่ยงโชคผ่านทางด้านของการซื้อหวยออนไลน์ในลักษณะแบบนี้ก็คือให้ลูกให้หลานนั่นแหละนะครับเป็นคนจัดซื้อให้ก็บอกเขาไปเลยนะครับว่าลูกหลานนั้นอยากจะได้ตัวเลขอันไหนก็คือให้เขาเลือกเลยนะฮะเขาจะนำโชคใหญ่มาให้กับท่านนั่นเองนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปไพ่หนึ่งเหรียญอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นจะมีโชคมีลาภมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่เข้ามาในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับชาวราศีสิงห์ด้วยนะครับคราวนี้ที่เราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีสิงห์กันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่ความรักดีมากๆถึงสองใบด้วยกันใบที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่สองถ้วยไพ่สองถ้วยถือว่าเป็นไพ่หนึ่งในสามของไพ่ความรักที่ดีคนที่เป็นโสดมีโอกาสที่จะเจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่หรือว่าจะได้เพื่อนที่ดีได้กัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่คุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็ไว้วางใจซึ่งกันและกันเพื่อนที่ดีคืออะไรเพื่อนที่ดีก็หมายความว่าเมื่อเวลาเพื่อนอีกคนหนึ่งนั้นตกทุกข์ได้ยากลำบากเพื่อนคนนี้ก็จะยื่นมือเข้าไป ช่วยเต็มความสามารถที่จะช่วยได้ หรือเวลาที่เพื่อนนั้นเขาได้ดิบได้ดีเพื่อนอีกคนนี้ก็จะยินดีด้วยโดยที่ไม่อิจฉาริษยานั่นเองนะครับ อันนี้คือกัลยาณมิตร อันนี้คือเพื่อนที่ดีนั่นเองนะครับ ซึ่งหายากมากนะฮะ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่สิบถ้วย ไพ่สิบถ้วยก็คือไพ่แห่งความรักที่ดีมากๆอีกใบหนึ่ง ท่านใดที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ ส่วนท่านใดที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกัน แต่งงานในช่วงของเดือนแห่งความรักนั่นเองนะครับ เยอะนะเดือนกุมภาพันธ์นี่นะครับ เป็นเดือนที่ผู้คนเขาจะแต่งงาน เป็นเดือนที่ผู้คนเขาจะไปจดทะเบียนสมรสกัน อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ มันจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ไพ่สิบถ้วยเนี่ยมันยังหมายถึงว่าการรวมญาติ จะมีโอกาสได้รวมญาติเฉลิมฉลองเฮฮาปาร์ตี้ อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ บางทีความรักของผู้ที่เกิดราศีสิงห์นั้นมันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเร่งด่วน เพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ Judgment ไพ่ใบนี้มันตีความหมายได้ว่าในกรณีที่ตัวท่านเองนี่นะครับ คบกับคู่กับแฟนมาอย่างยาวนาน บางคนนี่คบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปนานก็มีผู้คนมากมายว่าเมื่อไหร่จะแต่งงาน แต่ในที่สุดแล้วก็ไม่ได้แต่งนะครับผม แต่ว่าไปเจออีกคนหนึ่งเข้ามา เจอคนนี้คบไม่นานนะฮะ เดือนสองเดือนตัดสินใจแต่งงานมีครอบครัวเลย ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ คือมันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเร่งด่วนนั่นเองนะครับ คนรักคู่รักของท่านที่จะเข้ามานี่นะฮะ ถ้าเป็นไพ่ The Hermit ก็หมายความว่าเป็นผู้ใหญ่กว่า อายุต่างกับท่านค่อนข้างเยอะ ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปี ส่วนไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิ ถ้าเป็นคนไทยก็หมายถึงคนที่มียศมีตำแหน่งมีอำนาจ มีบารมี เป็นเจ้าของกิจการในลักษณะแบบนี้ก็ได้ อีกความหมายหนึ่งของไพ่ The Emperor คนรักคู่รักของชาวราศีสิงห์นั้น จะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์เป็นดวงชะตาที่ครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีสิงห์ทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ